สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ ลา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  ลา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  สวัสดีค่ะ เด็กๆ เด็กๆกลับมาพบเจอกับคุณครูการเช่นเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนรู้ในรายวิชาเดิมนะคะ คือวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรกันไปติดตามชมกันเลยนะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนรู้เรื่อง การบวกเลขและ การลบเลขนะคะ เราไปชมกันเลยนะคะ ในส่วนแรกนะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องการบวกเลขกันก่อนนะคะ เรามาดูโจทย์พร้อมๆกันเลย สอง บวก สี่ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย วิธีการทำอย่างไรคะ เอาสี่ไว้ในใจ ชูขึ้นมาสองนิ้วนับต่อจากสี่ สี่แล้ว ห้า หก เรามาดูคำตอบพร้อมๆกันเลยนะคะ ใช่หกอย่างที่เด็กๆคิดหรือเปล่านะ คำตอบคือหกนั่นเองนะคะ เด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะ เราไปดูการบวกข้อต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆเรามาดูเรื่องของการบวกเลขกันต่อนะคะ โจทย์มาเลยค่ะ สอง บวก บวกอะไรเอ่ย บวกแปดนะคะ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ทำอย่างไรคะเด็กๆ เด็กๆก็แปดไว้ในใจ ชูขึ้นมาสองนิ้วนับต่อจากแปด แปดแล้ว เก้า สิบนะคะ เรามาดูคำตอบพร้อมๆกันนะคะ ใช่สิบอย่างที่เด็กๆคิดหรือเปล่านะ เย้ เท่ากับสิบนะคะ ยากไหมคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าไม่ยากเราไปดูโจทย์ ข้อต่อไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เรามาดูเรื่องของการลบเลขกันนะคะ โจทย์มานะคะ หก ลบ สอง เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ ทำอย่างไรคะ ทำอย่างไรนะคะ เด็กๆก็ชูนิ้วขึ้นมาหกนิ้ว แล้วทำอย่างไรต่อคะ หักนิ้วลงไปสองนิ้วใช่ไหมคะ นับพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง เหลือทั้งหมดกี่นิ้วคะ เรามานับนิ้วที่เหลือพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เหลือสี่นิ้วใช่ไหมคะ เด็กๆมาดูคำตอบพร้อมๆกันเลยนะคะ เย้ คำตอบได้สี่นั่นเองนะคะ เราไปดูเรื่องของการลบเลขอีกสักหนึ่งข้อนะคะ เรามาดูเรื่องของการลบเลขกันต่อนะคะเด็กๆ เก้า ลบ ลบอะไรเอ่ย ลบหก เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ วิธีการทำอย่างไรคะ เด็กๆก็ชูนิ้วขึ้นมาเก้านิ้ว หักนิ้วมือออกไปหกนิ้ว อ่ะ เรามาเริ่มพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เหลือกี่นิ้วคะเด็กๆ เรามานับนิ้วที่เหลือพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม เหลือสามนิ้วใช่ไหมคะ เรามาดูเฉลยพร้อมๆกันเลยนะคะ สามถูกต้องนะคะเด็กๆ เด็กๆเก่งมากเลย เด็กๆอย่าลืมนะคะ เราเรียนเรื่องของการบวกเลข แล้วก็เรื่องของการลบเลขนะคะ ค่ะเด็กๆ เราได้เวลาทำแบบฝึกหัดกันแล้วนะคะ ซึ่งจะอยู่ในใบงานของเด็กๆนะคะ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ให้เด็กๆหาคำตอบให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆเห็นรูปหนอนไหมคะ เห็นใช่ไหมคะ รูปหนอนจะมีทั้งเรื่องของการบวกเลข แล้วก็เรื่องของการลบเลขนะคะ เรามาดูตัวอย่างเรื่องของการบวกเลขกันก่อนนะคะ โจทย์นะคะ สอง บวก สี่ เท่ากับเท่าไหร่คะ ทำอย่างไรคะเด็กๆ เด็กๆเอาสี่ไว้ในใจ ชูขึ้นมาสองนิ้วนับต่อจากสี่ สี่แล้ว ห้า หก เด็กๆก็ตอบลงไปเลยนะคะ เลขหก ฮินดูอาราบิกนะคะ เรามาดูตัวอย่างเรื่องของการลบเลขนะคะ หนอนตัวแรกนะคะ ห้าลบสี่ เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ ทำอย่างไรคะ เด็กๆก็ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว แล้วทำอย่างไรต่อคะ หักออกไปสี่นิ้ว เรามานับพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เหลือกี่นิ้วคะ เหลือหนึ่งนิ้วนั่นเองนะคะ เด็กๆก็ตอบลงไปเลยนะคะ หนึ่ง ฮินดูอาราบิกนะคะ ทำได้ไหมคะเด็กๆ ครูคิดว่าเด็กๆน่าจะทำกันได้นะคะ เด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมเอามาส่งคุณครูในวันเปิดเทอมนะคะ ค่ะเด็กๆเป็นอย่างไรกันบ้างคะวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรกันนะ ถูกต้องแล้วค่ะเราเรียนรู้เรื่องการบวกเลขและการลบเลขนะคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ ทำได้ใช่ไหมคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยนะคะแล้วเด็กๆอย่าลืมทบทวนกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆบ๊ายบาย สวัสดีค่ะเด็กๆ